สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ สุขุสุโขสมองสบอน <laughs> วันนี้ลูกสาวเขาใจดีเขาซื้ออีหยังมาให้นี่ปลาแซลมอน เพิ่นบอกว่าอีแม่อยากกินเลยซื้อมาให้พี่น้อง นี่มาน้องมาแนงมับนี่ก็200กว่าว่าซ่านพี่น้องจ๋า นี่ บ่ได้อะอวดลำอวดด้วยได้จ้า ลูกสาวมาด้นๆเทื่อนึง เลยซื้อให้กิน <laughs> อันนั้นขอยไปใส่เบิด นี่อะไรมาใส่ น้ำจิ้ม มาเด้อจ้ามาเด้อมากินน้ำสอนเด้อได้สอน จิ้มจิ้มจั๊วจั๊ว คนซื้อมาให้กินซื้อดอกพี่น้อง ลูกกินว่าเป็น <laughs> ให้แต่แม่กินเป็น <laughs> โอ้ยอีซาบีขึ้นสมองยายสอนอีกแล้ว อ้ายแซ่บคักพี่น้อง สมราคา200อยู่ โอ้ยความ ยาความ ตอนที่3หรือตอนที่4พี่น้อง จำได้บ่นี่ โอ้ยสุดยอด ของใบมะขามอ่อน <laughs> แซ่บพี่น้องแซ่บโดนๆได้กินทีนึง <laughs> แครอท แซ่บอีหลีเนาะ แซ่บอีหลีพี่น้อง ว้าย โอ้ยสลองพินไปแล้วนะบางหนึ่งสลองพินจิ้นอันนั้น <laughs> แหนมเมือง <laughs> อันนี้กินคนเดียวกินอะไรแซลมอน <laughs> มาเด้อพี่น้อง แซ่บหลาย จำอันนี้ไหม เกิดจมูกยะสอนตึ๊ดเลย ขึ้นสมองอีกแล้ว เอาแฮงโพด เห็นแต่หมู่เพิ่นกิน แซ่บ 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 เพิ่นว่า เยิ้มเยิ้ม เพิ่นว่า <laughs> หมู่เพิ่นกินนะ เยิ้มเยิ้ม ยั่วๆ น้ำจิ้มคือต้นนี้มันใส่ปลาแดกบ่ <laughs> มันบ่คือกินกับวาซาบิด้วย วาซาบิน่ะแซ่บกว่า ใส่ซอส ใส่ซอสดีกว่า มันไปทางใดเบอร์ซอสวะ โอ้ย มันสู้กินอันนี้ จิ้มอันนี้บ่ได้ จิ้มอันนี้บ่แซ่บ ตัวนี้แซ่บกว่า พี่น้องเอ้ย กินแล้วเบิดดอก เอาแค่ 4 นาทีก็พอละ อิ่ม กินนั่นก็อิ่มแล้ว กราบขอบคุณงามเลยจ้าเด้อ กินบ่เบิดดอกจ้า วาซาบิมันขึ้นสมองยายษร ฮักสุขุทุกคนสมองมันได้จ้าเด้อ จั่วๆ จับๆ จ้า กราบขอบคุณงามเด้อ เข้าไปติดตามยายษรยายกรเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย